สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ผมร่วงนัดนะครับผม เอ่อว่าจะไปลูกกบห้ากบนะครับผมคืนนี้นะ ก็เมื่อตอนเที่ยงฝนตกหนักเลยนะครับผม เอ่อทำไมในหน้า น้ำครึ่งน้ำข้างเลยพี่น้องเออนะครับผม โอกาสนี้โลงนัดรอมานาน โลงนัดจบนักเลงนี่กับลูกกบห้ากบนี่นะครับผม เออเมื่อหัวค่ำ ประมาณสักสองทุ่มนะครับผมก็ เห็นเพื่อนบ้านครับรถเครื่องพาไฟ สองห้ากบกัน ไล่คันเลยนะครับผมนะผมก็นั่งอยู่หน้าบ้าน นี่ก็นอนรับไปตื่นหนึ่งแล้วนะครับผมเพิ่งตื่น <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักห้าทุ่มนะครับผม เดี๋ยวลงนัดยกไปห้ากบนะครับผมกันนี่ <laughs> ไปตอนหน้าทุ่มพี่น้องเออ ปักพวกทีมงานรากกลับเข้าบ้านกันหมดเลยนะครับผมป่านนี้ลืมไม้ก็ น่าจะอยู่กลางทุ่งนอกหน้าเลยนะครับผม ผมว่าไปดึกๆเอ่อกบมันกบคูนะครับผมนะ เอ่อหัวค่ำ กบมันลืมโลห้าคูเลยนะครับนะ ถึงกับ มัน มันเฮกันหัวค่ำกบจับยากนะครับผมหัวค่ำถ้าไปดึกๆกบจับคูแล้วพี่น้องเออคือ ไม่ต้องผ้าบวกไม่ต้องผ้าเครื่องมือไม่ต้องผ้าซุ้มก็ได้นะครับผม จับมือเปล่าก็ได้นะครับผมผมมันจับคูเลยนะมันคูเลยนะครับผม แต่ว่า คืนนี้เดี๋ยวผมว่าจะพาซุ้มไปนะครับผมเพราะว่า ฝนตกหนักเลย ถึงก็น้ำข้นแล้วก็น้ำบางทีก็ข้างลึก เพื่อว่าถ้าเจอกบแล้วมันดำน้ำ ก็ ถ้าใช้บวกใช้ ชะมวก ก็แทงไม่ได้นะครับผมนะแทงไม่ติดมันดำน้ำเลยไม่เห็น แต่ป่าซุ้มนี่ผมว่า เออป้านในวันนั้นเจอดำน้ำปื้อแล้วผมกรอไปตรงก็ได้แต่วันแหละ เป็นเรียนนะครับผม มีน้ำด้วยนะครับผม เฮ้ย อ่าไหนตั้นครับ อืม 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 ตัวไง สองตัว ให้ตัวนี้ อืม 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 โอ้จับยากจัง อืม น้ำลึกเลย นี่นะครับผม อือหือ นี่ได้มาเลยนะครับผม อืม ไปอ่ะ อืมมันเตือปรือเนี่ยอืม ไม่ตุ้งเลยเดี๋ยว ไม่ตุ้งเลยเลย ตั้งตรงนี้ เอาดีแม่เอ้ยจัง โอเคครับผมพี่น้อง นะเดี๋ยว เออ กบใส่ถุงก่อนนะครับผม ปานนะครับผม ว่าเลี้ยวนะ พวกคำไม่ต้องแคบดึกๆกับโคเพศนะครับผม ได้มาเลยนะครับผมสองตัว มาเลยวูพี่น้องเอ้ยนะครับผมหมายเอ้ยเลยนะอืม เลยนะครับผมไม่จัดเซี่ยวนะ อืม อันนี้คืองูเสงวันนะครับว่า งูเสงตะวัน ไม่เติบเลยนะครับผมตัวเดียวจัด อืมเลยนะครับผม นะ ฝนตกนี่ไม่ใช่ว่าเท้าแต่ออกแต่กบนะครับผม งูก็ออกนะครับผม เหลววัวเลยพี่น้อง เป็นซี่ลุงเลยนะครับผมนะ เติบนัดนะครับผม ชาติ ไป ไป อย่าไปยุ่งกับมันว่านะครับผม นะ เรามากบคืนนี้ เป็นแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับผม กบโคกันเลยนะครับผม นี่ นี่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 แหมโอ้โตจากแรงตัวตายอืม เลยนะ ปั๊บ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ อยู่ในทุ่มเลยเสร็จปุ่มเลยนะครับ จับเลยกันนี่ ปั๊บ อือหือ อะไรนะครับผมพี่น้องเอ้ยนะ อืม สองตัวเลยนะครับผมกำลังอันนั้นพอดีนะแม่เอ้ยชาติ กำลังฟิชเชอร์ลิงพอดีนะครับผม ปาน อืมเลยลงเอา อย่า อืม นกแหล่พี่น้องเอ้ยคืนนี้นะครับผมเลยฟังเสียงลงนะครับ นะ ข้างหน้าเลยเดี๋ยวไอ้นี่ใส่ถุงก่อนนะครับผม เห็นแล้วนะครับผมพี่น้องเอ้ย นะ นั่งที่น้ำเองเลยนะครับผมโค้งละ เห็นไหมครับ นี่นะครับผม ผมว่าแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับผมไม่ต้องแค่ปัวกำกำ นะ ดึกดึก ผ่านว่านะครับผมกับโคเพ่แหละครับที่โคเพ่นะนะ ปั๊บ <laughs> นี่นะครับ ผ่าชุ่มเลยนี่ผ่านผมบอกง่าย ถึงต่อดำน้ำในในน้ำลึกนะครับผม ก็ได้เหมือนเดิมนะครับผมจับคน ปั๊บ ในลงเลยนะครับผมพี่น้องไกลนะเฮ้ยเฮ้ยตาลุด ตัวเย็ดนี่ นี่นะครับผม ตัวนึงตาลุดนะครับผมไม่ตูบอย่างเลย อืม ปาน ตัวตัวบนนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวได้ทุ่งก่อน เห็นเลยลานะครับผมพี่น้องเออเลย ขอบคูเลยลานะครับผม นะ นั่งข้างคันหน้าเลยนะครับ ใจไปร่องดวงเลยผมคืนนี้ นี่นะครับผมเลยแต่พี่น้องเออมาเอ้ยตัวตายนะ เติบอย่างเลย ป๊อกกบก่อนว่านะ คุยเล่นะครับผม อืมเลยนะครับ อือ เติบนักตัวตายกันเนาะอืมไม่เอ้ยสัตว์ จับเลยครับ อืมลงหมดค่ากัน ไอ้จ๋อ อืมตัวเมียนะไม่เติบปืน นี่นะครับ โอ้ยไม่เอ้ยเอาออกจากปากซุ้มไปไงโจ อือหือไม่โอ้ย เติบยังไง โอ้ย ไอ้จ๋อเลยลงอ่ะพี่น้องเอ้ย ตานูนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเอาโจ๊กตัวนี้ได้ทุ่งก่อนแหมสาต่ำยากมาคนเดียวพี่น้องเอ้ยนะครับผม เล่นลานะครับผมพี่น้องเอ้ยนะ โอ้โอ้โอ้ โค้งลานะครับผม นะเห็นไหมครับไกลๆเลยนะ ดึกๆกับครูพี่นะครับผม เออนี่มอบมอบเลย มอบเลยนะ นี่นะครับ โอ้ ไม่เติบอะไร นะตัวลางเยอะอย่างเดียว ตัวบนเหยียดกรอบก่อน ปั๊บ อืม อืม นะ ตัวบนเหยียดกันปล่อยไปสักตัวนะเอาตัวเติบพอ เอ่อตอนที่ว่า มันลงหัวคำนะครับ เอ่อมันลงในน้ำนะ เพราะว่าดึกๆซึ่งมันมา จับคู่กันบน บนที่แห้งนะครับผมนะบนตะลิ่งนะครับผม ป้านกันนี่ เดี๋ยว เอ่อปล่อยสักตัวนะตัวเยเอาตัวเยสักตัวพอนะอืม เอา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  ไปเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปได้ทุ่งก่อน นะครับโอ้ยโอ้ยน้ำกลางหูกัน นี่นะครับผมพี่น้องโอ้ยโอ้ย นะ กบนะครับผมกบกบ เสียทุ่งลานะครับผมพี่น้องเลยนะ อืมเลยนะครับผมได้ไล่ตัวเลยนะ ป้านคืนนี้ มาคนเดียวกันดิ นะนักเลงหากินต้อง ต้องใจนะต้องใจนะครับผม ก็ได้เลยนะนี่ผมว่า เอ่อพอได้กินเลยนะ แต่ว่ามากจริงครับผม คืนนี้อืม เอ่อคนที่ออกฮะตอนหัวค่ำนะครับผม กลับกันหมดเลย แต่ก็ผมก็ว่าได้เลยนะ ตัวนี้ฐานี้พอได้กินเลยนะครับผมนี่ก็เออดึกเลยนะครับผม เที่ยงคืนเลยนะครับผม เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับ มาเดินคุมๆนี่เลยกลางตรง นี่นะครับผม เออเป็น กบทั้งหมด ที่ได้คืนนี้นะครับผมเดี๋ยวนับเลยไปกี่ตัว เออ สาม สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองตัวนะครับผมพี่น้องสิบสามตัวกับตัวนี้กัน ไม่เลยตัวนี้เลยครับผม นะ สาเติบอย่างแรง เดี๋ยวฝ่ามือผมแล้วนะครับ นะ ตัวเมีย เลยตัวนี้กันนะครับผม สองตัวนี้ได้จากโลนะ โอเคครับผม นะ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมนี่ก็ได้เลยครับกลับบ้านเลยนะ ไปครับผมกลับได้เลยดึกแล้วนะครับผม